ครั้งก่อนที่แบมแกะไปเนี่ยจะเป็นตัวเล็กใช่ไหมแล้วก็ลุ้นตัวใหญ่ เอ้ยเฮ้ยตัวเล็กลุ้น secret แต่อันเนี้ย
ก็คือเรารู้ตัวเล็ก
ไม่ใช่ดิ หุยเหมือนว้าวโอ้หุย
โคตรเยอะ
ดี
หุยหุยหุยชอบอ่ะเพราะอะไรรู้ไหมเขามีกล่องมาให้
เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรที่นอนของหุ่นยนต์นะ
หลังจากที่บอกราคาใช่ไหมทุกคนก็บอกอ๋อราคาต่อตัว ราคาต่อตัว no ราคาทั้งกล่อง
สนใจต้องทำยังไงอ่ะ
สนใจก็ต้อง สวัสดีค่ะ พบกับ bambambino Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงแงะแกะกล่องค่ะ เย้
อะไรอะเต้นท่าอะไรอะ
อ้าว ให้เดาไงว่าเรามาแกะอะไร
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่รู้เรื่อง
อืม ต้องทำยังไงวะ
โอ้ยเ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 ริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นละ
ใช่ คือท่านั้น
หุ่นยนต์
ถูกต้อง
ไอเราเพิ่งแกะหุ่นยนต์มาเองนะ
เพราะวันนี้เรามีสปอนเซอร์ วันนี้สปอนเซอร์นะคะ จะเป็นของ
ของจริง
Toy
ลืมจริง
ที เอช จำได้แค่สอง สอง สองอันอะแล้วก็ตรงกลางลืมอะ
Figure Zone ที เอช
อ๋อ
ไม่ตรงกลางไม่ลืมลืมตรงด้านหน้า
ลืมหมดเลย Figure Zone ที เอช ค่ะ ก็คือเป็นร้านนะคะ ร้านออนไลน์ที่ขาย figure ขายแบบโมเดลต่างๆที่เป็นสินค้านำเข้าของแท้ทั้งหมดนะคะ ของในร้านเอ่อ Figure Toy ที เอช ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อยู่ลิงก์ด้านล่างเลย เออ ลองไปกดติดตามดูว่าร้านค้าเขามีอะไรบ้าง จริงๆแล้วอ่ะที่เราเห็นในร้านค้าเขาอ่ะมันอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยนะคะ ก็ลองถามแอดมินได้ แอดมินใจดีมาก ก็คือถามเลยว่ามีสินค้าตัวนี้ตัวนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเขานำเข้าให้ได้เขาก็นำเข้าให้ หรือถ้าอันไหนมีอยู่แล้วเขาก็จะบอก แล้วของวันนี้ที่เราจะมาแกะนะคะ ก็จะเป็นของจากร้าน Figure Zone ที เอช นี่แหละเออ
ได้ได้เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยดีใจเว้ยดีใจเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบลาวันลันดา
แต่แต่
โอเค มา นี่ของที่จะแกะวันนี้นะคะ ก็คือเป็นจากแบรนด์ Toycity ก็คือบริษัท Toycity นะคะ เป็นชื่อว่า Cyberpunk Laura Girl แค่นั้นแหละ แกะเลยละกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ครั้งก่อนที่แบมแกะไปเนี่ย จะเป็นตัวเล็กใช่ไหม แล้วก็ลุ้นตัวใหญ่ เอ้ย เฮ้ย โอ๊ย <laughs> ทุกคน เบลอ ตัวเล็กลุ้น secret แต่อันเนี้ยเป็นตัวใหญ่แล้วแบมเคยเห็นผ่านๆมาสวยมาก
ก็คือเรารู้ตัวเล็ก
ไม่ใช่ดิ มันมี อ๋อ มี secret ด้วย
ตัวเล็กก็ลุ้น secret ตัวใหญ่ก็ลุ้น secret
เออ ใช่ พูดทำไมนะ แต่ไม่เป็นไร แต่ตัวเนี้ยคือรายละเอียดเขาน่าจะชัดเจนกว่า เพราะด้วยความตัวใหญ่เนาะ บ๊อบ แกะเลยได้ปะสวยมากเลยอ่ะ
กล่องมันเลอะ
อยากได้แล้วอ่ะ เอาก็ได้อยู่นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> เรามาดูด้านหน้ากล่องก่อนดีกว่า ก็คือมีทั้งหมดนะคะ สี่ตัวกับ secret อีกหนึ่งเป็นห้า เออ อันนี้คือตัวหน้ากล่องหนึ่ง แล้วก็นี่ตัวธรรมดา ตรงนี้อีกสาม แล้วก็ secret อีกหนึ่ง มาแกะเลยละกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งบำลืมอธิบายว่า cyberpunk คืออะไรในคลิปคลิปนี้ cyberpunk นะคะ ก็คือมันแบ่งออกเป็นสองแบบใช่ไหมไซเบอร์ก็คือเทคโนโลยี punk ก็คือคนที่แบบฉีกกฎแหวกไม่เหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็รวมกันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ลองลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะ ที่แบมรีวิว cyberpunk ไปนะจะละเอียดกว่า
โอ้อันนั้นเทรนนานแหละกว่าจะเข้าใจ
เออ ใช่ใช่ใช่
น่าจะไม่เข้าใจ
อุ้ย <laughs> น่าจะไม่เข้าใจ
<laughs> เปิดแล้วนะ จะเปิดแล้วนะหุยเดี๋ยวนะ ว้าวหุยเหมือน
โอ้เยอะ
ว้าวโอ้หุย
อี
หุยหุยหุยชอบอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เขามีกล่องมาให้
เป็นเหมือนแบบเรียกอะไรที่นอนของหุ่นยนต์นะ
โอ้ย เก็บแล้วรู้ไหมทุกคนว่าซีรีส์เนี้ยถูกมาก ถ้าอยากทราบราคานะคะ ก็ติดต่อที่
ที่ทำไมพูดสิ
ติดต่อที่ Figure Zone ที เอช นะคะ ไปสอบถามราคาได้เลยว่าเขาขายอยู่ที่เท่าไหร่ แต่บอกเลยถูกและก็คุ้มมาก ตึมทึมทึมทึมวิวโว้
วิวยังไม่มีอะไรอยู่ดี
อ้าว เวรกรรมอุ้ยเดี๋ยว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 ตื่นเต้นอ่ะ เหมือนได้เข้ากล่องเลยอ่ะ นี่ให้ดูให้ดูให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยมันมีรู ยู เอส บี ด้วยไหม
เหมือนเหมือนจะมีแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันใช่ แล้วก็ข้างหลังก็ปั๊ม Toycity ด้วย
หรือสายคล้อง
คราวนี้แกะยังไง อ่า สไลด์จ้า สไลด์ข้าง สไลด์ข้าง อ๋อ เป็นเหมือนไอเนี่ย ที่รับสัญญาณอะไม่ได้ช่วยแกะ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เก็บลงไปก่อน อ่ะ เปิดด้านด้านนี้ก่อนเนาะ ปึ๊บ มีอะไรมาให้หนึ่ง เฮ้ย อัน อันนี้ถามจริงว่าราคานี้จริงเหรอ ถ้า ถ้าเอาจริงๆนะ เมื่อกี้นะคะ แอบบอกราคาทุกคนไปทุกคนบอกฮะ จริงปะเนี่ย ถูกมาก ถูกมากมาก มากที่สุดตั้งแต่เคยซื้อของแกะมาแล้วอะ อือหือ หนึ่งสองปึ๊บ เฮ้ยสวยมาก เดี๋ยวสาบานราคานี้จริงจัง เฮ้ย อันนี้ทุกคนไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ได้อวยร้านเลย มา เดี๋ยวขอหมุนให้ดูตัวก่อนนะ สวยจัดเลย เป็นยางตันทั้งตัวเลยนะ อันนี้เขาเรียกยางตันจริง ไม่เหมือนคลิปก่อนที่บำบอกยางกวง อ่ะ แล้วดูใบการันตีนะ แข็ง เป็นใบแข็งอะมา เดี๋ยวขอดูกล่องทั้งสองกล่องก่อน มีกล่องแบบนี้กับแบบนี้นะ ขอแกะแบบนี้ก่อน ฐาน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  นี่ อุ้ย มีสแตมป์ด้วยจ้า อ่า แล้วก็มาดูอันนี้ต่อ อันนี้คือ ไอ้สายสายโค้ง แบบห้อยน้องไปเที่ยว มันดีมากอะแป๊บนึงนะ ทีนี้ใช่ไหมทุกคน ตอนแรกอะเราเปิดจากฝั่งนี้เนาะ มันก็จะใส่น้องเข้าไม่ค่อยได้ใช่ไหม ถ้าสังเกตปุ๊บมันจะมีข้างๆ เราสามารถสไลด์ออกมาได้
เสาอากาศ
อืมไม่ใช่เสาอากาศแต่อย่างใด นี่ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ อุ้ยทำดีอะ แล้วนี่เห็นไหมข้างๆเขาก็จะมีที่ใส่หูให้ด้วย ก็คืออันนี้ใส่สายคล้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็คือแค่ใส่รูเข้าไปแล้วก็เกี่ยวแค่นี้เอง เออ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยมันหลุดค่อนข้างยากเลย ใส่เข้าไปปึ๊บฝา แล้วก็ใส่ตัวล็อกปึ๊บปึ๊บนี่แล้วเราก็คล้องน้องไปเที่ยวได้ เฮ้ยไอเดียเก๋มากเลยอะเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อกี้พอบอกหลังจากที่บอกราคาใช่ไหมทุกคนก็บอกอ๋อราคาต่อตัว ราคาต่อตัว no ราคาทั้งกล่อง
สนใจต้องทำยังไงอ่ะ
สนใจก็ต้องเข้าไปในเพจ Figure Zone ที เอช นะคะ ที่เราใส่ไว้ใต้คลิปนี้ก็คือเป็นลิงก์ของร้าน ก็ถ้าทุกคนสงสัยก็เข้าไปดูลิงก์ซะ
อย่าให้พูดบ่อยฮะ
ใช่
สงสาร
ใช่ อย่าช้าอยู่ใหญ่ไปตัวที่สองเลย
ของ
เฮ้ยถูกจริงถูกจังถูกเกิน
เคสอะไร
ถูกว้ายตัวต่อมา เฮ้ย คนละสีทุกคน หมายถึงว่าเคสเขาคนละสี เดี๋ยวดูนะ หนึ่งสองอ้ายโอ้ยขาวพิงโก ชอบมาก นั้นขอสไลด์เปิดเลยนะ อันนี้ก็คือข้างหน้าเปิดได้เหมือนเดิม เออเออแต่ว่าเราเราขอสไลด์ออกดีกว่า กันหุ่นเสีย ซึบซึบ
ตัวอย่างนะ
อ่าฮึบอืม
ผมยังจำชื่อได้อยู่เลยนะ
เบสบอลเกิร์ลฮะ
ใช่
เออ เราตื่นเต้นจนเราลืมชื่อไปเลยอะ <laughs> ลืมอ่านชื่ออะเดี๋ยวขอประกอบก่อนแป๊บนึง อย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหมบอลเป็นอะไร
ถือเป็นบาซูก้าเลย ไม่น่าใช่ปะวะ
ถูกแล้วแค่กลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ถูกแล้วเหรอ เออ นั่นแหละ
เออ
ทุกคนเมื่อกี้ทางทีมงานได้หาข้อมูลมานะคะ ก็จะบอกว่าความพิเศษของซีรีส์นี้นะ ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะหนึ่งสุ่มกล่อง กล่องมี secret ด้วย สุ่มตัว ตัวก็มี secret แถมสุ่มการ์ด การ์ดก็มี secret ด้วย มันจะมีสุ่มแบบบางใบเป็นสีดำนั่นคือการ์ด secret ทุกคนดูความเลอค่ะไหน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 เนี่ยหรอการ์ดสีดำ
ใช่ก๊าซก็คือคนได้ก๊าซสีดำมาไปแลกของพิเศษได้ มีแค่หนึ่งใบทั้งหมด
ว้าว
สามร้อยแปดสิบสี่กล่อง
ว้าว
ก็คือการก็มี
ซึ่งอยู่ในนี้แหละ
แล้วกระเป๋าอ่ะเราเห็นในกระเป๋ายังกระเป๋าพิเศษยังไงอ่ะ
อยู่หน้าแรก
ขวา
เออ
ก็คืออันนี้เหรอ คือดำทองถูกไหม
ไม่แน่ใจว่า
อันนี้ก็ดำทองนี่ นี่ก็ดำทอง
ก็นั่นเหมือนกันเออแต่ว่าเห็นป่ะซีรีส์ธรรมดาจะอยู่ด้านซ้าย
นี่คือลุ้นในลุ้นในลุ้นในลุ้นแบมแบมไม่ใส่สายแล้วเนาะ เพราะมันเดี๋ยวมันจะกินเวลา แต่ว่าให้ดูสีของสายเอาละกันนะ เอออันนี้ก็นี่สีขาว
ก็เข้ากระเป๋าเลยฮะ
สวยชุดๆเลยอะ อ่ะ แบมลืมแกะพลาสติก <laughs> แต่ไม่เป็นไร ความสวยก็ยังคงอยู่ ไปตัวที่สาม เฮ้ย เป็นการแกะกล่องที่แบบชอบอ่ะ ชอบจริง เป็นการแกะกล่องสุ่มที่แบบมันได้สุ่มหลายสุ่มดีเนาะ มันตื่นเต้นดีว่ะ หนึ่งสองปั๊บ ว้าว ขาวทอง เริ่มชำนาญแล้ว ปั๊บ ปั๊บ เฮือ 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 ฟับไม่ให้ดูใบ อุ้ย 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 เจ้าลิงฟิต สีสวยจัง นี่ สวยงาม นี่การ์ดสีธรรมดาเนาะ ดูสาย สายน่าจะสีขาวเนาะ อ๋อ โอเค สายมีสองสีก็คือสีดำกับสีขาวแล้วแหละ แต่สีพิเศษมันอาจจะแบบมีมากกว่านั้น ว้าย สวยอะ ลองทราบราคาแล้วทุกคนจะบอกว่า โอ้ my god ทุกคนอาจจะแบบ เอ๊ะ สามสี่พันหรอ ไม่ใช่ ถูกกว่านั้นเยอะ ตัวที่สี่ลืมบอกทุกคนว่าเราแกะตัวสุดท้ายแล้วนะ อะ กล่องดำจ้า ไหนมาดู ดูอีกทีซิ สีพิเศษมันเป็นยังไง ขอลุ้นก่อนคนอื่นดีกว่า มาไม่เป็นไร เฮิม ตึ๊บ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  ปิง สีธรรมดา
จะลุ้นเยอะไปไหน
ฟับ เฮ้ย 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 โอ้ย นึกว่าการ์ดดำ ตกใจหมด สีมันสะท้อน หนึ่งสอง ปั๊บ ไอตัวที่มันเป็นจอย games นี่ ชอบอ่ะ ชอบซีรีส์นี้อ่ะ ฮึบ ฮึบ แน่นเปี้ย นี่ อ่า หมุน หมุน ให้ดู มันคือตัวเล็กเนาะ เอ้ย มันคือที่เคยทำเป็นตัวเล็กอะ แล้วก็เอามาขยายใหญ่ ก็คือน่าจะเป็นตัวที่ฮิตฮิตทั้งหมดสี่ตัวแหละ เออ สายเหมือนกันเลย สายสีดำ มาใส่เลยละกัน อ่า โอเค อันนี้ครบหมดแล้วนะคะ แกะมาทั้งหมดสี่ตัว เดี๋ยวแบมเอามาเรียงให้ดู แล้วก็บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอีกว่ามันมีลูกเล่นอีกนิดนึง ให้ทุกคนได้ดูกัน ไป โอเคค่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่เราแกะได้นะคะ แต่มันยังมีลูกเล่นอีกนิดนึง ก็คือเราสามารถเอากล่องมาต่อกันได้ โดยการถอดอันนี้ออกหนึ่งฝั่ง จึ๊บ ใช่ไหม แล้วก็นี่เอามาสไลด์ต่อกันนี้เลย เอามาต่อกันแบบนี้ได้ เห็นไหม เห็นไหม เอามาโค้งตรงนี้แทนอะ แล้วก็ห้อยอย่างเงี้ย สองอัน
เป็นรถแห่สีดำรถแห่
<laughs> เออ นี่ เฮ้ย แต่มันน่ารักนะ ไอเดียมันดีอะ คือแบบปกติถ้าราคาเนี้ย คือได้แต่ตัว ไม่ใช่ได้แบบเนี้ย แน่นอนอะ
ก็ยังไม่บอกราคาอยู่ดีเนาะ
ยัง ถ้าอยากรู้นะคะ ก็เข้าไปที่ Figure Zone ที เอช นะคะ เออ ใต้คลิปนี้เลย แปะลิงก์ให้แล้ว ใช่ ที่สำคัญคือคะแนน แบมก็คิดแล้วคิดอีก แต่ว่าสุดท้ายแบมให้อยู่ที่ แปดจุดห้า เพราะว่าถ้าทุกคนได้ติดตามแบมนานๆแล้วอ่ะจะรู้ว่าแบมยังไม่เคยมีคลิปไหนให้เกินเก้าเลย แล้วก็น้อยมากที่จะได้เก้า แปดจุดห้า นี่คือคะแนนที่เยอะมาก งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วย อย่าลืมกดติดตามกันมาเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เย้